Official ซิมิกาสโบกมือลาหงส์ซบโรม่ายืมตัว 1 ฤดูกาล โรม่าอิตาลี สโมสร AS โรม่าทีมดังแห่งศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี ได้ประกาศเปิดตัวคอสตาซิมิกาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซจากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ด้วยสัญญายืมตัวระยะเวลา 1 ฤดูกาลจนสิ้นสุดซีซั่น 2025/2026 โดยนักเตะจะสวมเสื้อหมายเลข 12 ให้กับทัพหมาป่าเหลืองแดง เหตุผลของการย้ายทีม การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ซิมิกาสต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้นในตำแหน่งแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน่สล็อต การย้ายเข้ามาของมิลอส เคอร์เคส แบ็กซ้ายดาวรุ่ง บวกกับการมีแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเป็นตัวหลักอยู่แล้วทำให้สถานะของกรีกสเกลเซอร์หล่นไปเป็นตัวเลือกอันดับที่ 3 ของทีม ด้วยเหตุนี้การย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย โดยซิมิกาสต้องการลงเล่นมากขึ้น ขณะที่ลิเวอร์พูลก็เปิดทางให้นักเตะได้ย้ายไปหาความท้าทายใหม่ในลีกอิตาลีเป็นครั้งแรกในอาชีพขาแข้ง รายละเอียดสัญญา ตามรายงานจากสื่อหลายสำนัก การย้ายทีมครั้งนี้เป็นสัญญายืมตัวแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาด ซึ่งหมายความว่าซิมิกาสจะกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ สำหรับซิมิกาส เขาย้ายจากโอลิมเปียกอสมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี 2020 และเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดที่คว้าแชมป์ FA คัพและคาราบาวคัพ2สมัย ตลอดช่วงเวลาของเขากับสโมสร
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ